ในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนั้น ซึ่งเจ้าของจะต้องหวงแหนเข้ามาทำประโยชน์อยู่ตลอดหากปล่อยทิ้งไว้ ซึ่งอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแย่งกันครอบครอง แย่งกรรมสิทธิ์ได้ ถ้าเป็นที่ดินมีโฉนดนั้น หากมีบุคคลอื่นเข้ามาแย่งกันครอบครองเข้ามาทำประโยชน์ เขาแสดงความเป็นเจ้าของเกิน 10 ปี เขามีโอกาสที่จะเป็น มีกรรมสิทธิ์ เขามีโอกาสที่จะร้องขอครอบครองปรปักษ์ได้นะครับ แต่หากที่ดินนั้น เป็นที่ดินนส3สก1หรือ เป็นที่ดินมือเปล่า บุคคลอื่นหากจะเข้ามาแย่งกันครอบครองกันทำประโยชน์ได้ หากเกิน1 ปี ซึ่งเจ้าของไม่เข้ามาดูแล ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ <coughs> และมีคดีเกิดขึ้น ซึ่งเจ้าของอยู่ทางจังหวัดเจ้าของเพิ่งมาซื้อที่ดินแปลงนี้ ในปี 62 2562 นะครับ เมื่อซื้อแล้ว เจ้าของก็นานๆถึงจะเข้ามาดูแลครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น อยู่ก็มีจำเลย ซึ่งเข้ามา ในที่ดินแปลงนี้เข้ามาปลูกต้นปาล์มและก็สร้างกระท่อม แล้วก็ได้สร้างรั้ว แสดงแนวเขตว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของตน ซึ่งเจ้าของที่แท้จริงที่เพิ่งซื้อมานั้น ก็ได้มาเห็นในปี 2562 หลังจากตนเองซื้อมา ไม่กี่เดือนว่าจำเลยนี้เข้ามาบุกรุกในที่ดินของตนเอง <coughs> โดยเข้ามาทำประโยชน์ปลูกกระท่อม แล้วก็ ทำรั้ว แสดงอาณาเขต แต่เจ้าของที่ดิน ไม่ได้ไปแจ้งความ ในขณะที่เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้น และก็รู้ว่าจำเลยนั้นเป็นคนเข้ามาบุกรุกในที่ดินของตนเอง ปล่อยให้เรื่องราวนี้ ผ่านไป 2 ปีเพิ่งไปแจ้งความ ที่สถานีตำรวจในปี 2564 ตำรวจก็ดำเนินคดีในข้อหาบุกรุก เรื่องนี้ก็มีการต่อสู้คดีกัน จำเลยก็ได้ให้การต่อสู้ว่าตนเองนั้น ได้เข้ามาครอบครองตามประโยชน์แสดงความเป็นเจ้าของ ตั้งแต่ปี 2562 จนปัจจุบันก็ปี 2564 โจทก์ซึ่งเป็นผู้เสียหายก็ได้ เบิกความตอบ คำถามว่าตนเองนั้นหลังจากที่ซื้อมาก็ไม่กี่เดือน ก็ได้เห็น ว่าจำเลยนั้นเข้ามา ปลูกสร้างปลูกต้นปาล์มปลูกกระท่อมแล้วก็สร้างรั้ว เพื่อเป็นอาณาเขตแต่ตนเองก็ได้เข้าไปห้ามจำเลยแล้วว่าจำเลย ให้จำเลยรื้อถอน ทุกสิ่งทุกอย่างแต่จำเลยก็ เพิกเฉยแล้วก็โต้เถียงว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของเขา ผู้เสียหายเพิ่งไปแจ้งความปี 64 ระยะเวลาที่ผู้เสียหายนั้นได้ทราบว่าจำเลยได้เข้ามาบุกรุกในที่ดินของตนเอง ซึ่งการบุกรุกในที่ดินของตนเองนั้นเป็นคดีที่ เป็นความผิดต่อส่วนตัวและสามารถที่จะยอมความได้ ซึ่งสิทธิที่จะนำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลหรือแจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนนั้นจะต้องกระทำภายใน3 เดือนนับแต่ตนเองรู้ว่า ใคร เป็นผู้กระทำความผิดและมีการกระทำความผิด แต่ผู้เสียหายได้รู้ว่าจำเลยนั้นได้บุกรุกและมีการกระทำความผิดจริงแต่ผู้เสียหายได้ไปแจ้งความ ซึ่งเป็นระยะเวลา เกือบ2 ปีคดีนี้จึงขาดอายุความ นะครับก็แปลว่าคดีนี้ได้เกิดขึ้น ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของตัวจริงนะครับ ตั้งที่ตนเองเข้าไปเห็นว่าจำเลยนั้นเข้ามาบุกรุกเข้ามาปลูกเข้ามาทำประโยชน์เข้ามา สร้างรั้วในที่ดินของตนเองแต่การปล่อยปละละเลย หรือ ไม่สนใจ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพิ่งมาจุดคิดมาว่าเราต้องแจ้งความดำเนินคดีกับ คนที่บุกรุกมา ต้องให้ติดคุกติดตารางให้ได้แต่เพิ่งไป ดำเนินคดีแจ้งความบุกรุก ในปีที่2แล้ว ซึ่งการแจ้งความบุกรุกนั้น จะต้องแจ้งนับแต่ตนเองได้รู้ได้เห็น และได้ทราบว่าใคร ภายใน3 เดือนนับแต่วันที่รู้เห็นทราบนะครับคดีที่ขาดอายุความศาลก็พิพากษายกฟ้องจำเลยไม่ได้บุกรุกในที่ดิน ของผู้เสียหาย ในคดีอาญา ส่วนในคดีแพ่ง นะครับคดีนี้ ผู้เสียหายก็แจ้งความเฉพาะข้อหาบุกรุกอย่างเดียวส่วนในคดีแพ่งก็ต้องไปต่อสู้กันอีกว่า จำเลยนั้นได้ครอบครองทำประโยชน์แสดงความเป็นเจ้าของในที่ดินของผู้เสียหายเกิน10 ปีหรือไม่เขาจะได้กรรมสิทธิ์ อย่างไรหรือไม่นะครับต้องติดตามกันต่อไป ส่วนในเรื่อง ที่ดินซึ่งเป็นนส.3 หากเจ้าของปล่อยปละละเลยเกิน1 ปีและมีบุคคลอื่นเข้ามา ทำประโยชน์เข้ามาแย่งกันครอบครอง หากเกิน1 ปีแล้วผู้ที่ครอบครองผู้ที่ทำประโยชน์เขาก็ได้มีสิทธิครอบครอง สิทธิทำประโยชน์เขาไม่ได้มีความผิดในข้อหาบุกรุกนะครับ หากเจ้าของเห็นว่า มีบุคคลอื่นเข้ามาบุกรุกในที่ดินนส.3ของตนเองนั้นตนเองก็ต้องรีบแจ้งความ ภายในระยะเวลา3 เดือนนับแต่ทราบแต่หากเกิน1 ปีแล้วก็ความผิดข้อหาบุกรุกก็ไม่มีนะครับจะต้องมีการฟ้องร้อง ต่อสู้กันไปในคดีแพ่งแสดง ความเป็นเจ้าของแสดงความเป็นสิทธิ ครอบครองสิทธิทำประโยชน์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหากถ้ามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นโฉนดนส3หรือสก1หรือที่ดินซึ่งไม่มี ที่ดินมือเปล่านะครับไม่มีเอกสารสิทธิ์ หากมีปัญหารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่ถ้าไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาทนายณัฐ เมืองนครยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ